พวกเธอจ้าเมนูบ้านๆกลับมาแล้วจ้าแหนมผัดไข่ใส่กระเทียมดองจ้าเจียวกระเทียมนะแล้วใส่หอมใหญ่ลงไปแหนมนี่ฉันยีก่อนนะ2แท่งเนี่ย40 บาทไข่ไก่2ไข่เป็ด1ไข่เป็ดมันทำให้แข็งสีสวยเอาแข็งนะไข่นะคิดให้ดีนะน้ำตาลทรายครึ่งน้ำมันหอย1ฝาเขียวนิดนึง ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งทีนี้ต้องชิมนะแหนมใครแหนมมันนะเปรี้ยวไม่เท่ากันพอแหนมมันแห้งปุ๊บใส่ผักลงไปเลยจ้าชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปห้ามใส่ผักบุ้งนะขอร้องเด้อ พอผักมาสุกเนี่ยเธอปิดแก๊สค่ะเราใส่เคล็ดลับความอร่อยกระเทียมดองเธอ เวลาเคี้ยวแหนมนะแหนมมันเปรี้ยวๆเค็มๆเธอเจอกระเทียมดองกรอบๆหวานๆเธอมันลงตัวที่สุดเจอไข่นุ่มๆโอ้โหตายไปเลยเอาเสร็จแล้วจ้าแหนมผัดไข่นะจ๊ะถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจกดเมนให้ด้วยนะคะ Enjoy eating ค่ะ เดี๋ยวตอนต่อไปมีอะไรติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวคนจะไม่เอามาฝากจ้า